สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยกันสักครู่แล้วกันเนาะนี่เมื่อเช้าก็แต้มเดียวแต่เสียดายครับ ไอเดียที่แนะนำ452 ดันมา 415 และที่วางอยู่ 045 ดันมา 415 เฉียดครับเฉียดลุ้นกันต่อบ่ายครับเดี๋ยว รันตัวเปิดให้ก่อนเนาะก็ฟังแล้วกันนะครับบ่ายที่ผมได้นะครับใครได้ตัวอื่นก็เรื่องของท่านแล้วกันนะ บ่ายผมได้ 936บวก84นะครับ 936บวก84เลขหายบ่าย 7997นะครับหายบ่าย 7997หายมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับ และเลขเหลือจากเมื่อเช้านี้079ครับซึ่งมันตรงกับ7997นะครับโอกาส7997มาเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะเป็นไปได้ เป็นไปได้จริงๆครับเป็นไปได้79มาชนกับเลขเหลือพอดีครับก็ใครอยากติดก็ติดไปเลยเนาะแต่ส่วนตัวผมมองจากตัวเปิดแล้วผมชอบ6ครับผมชอบ6ผมว่าน่าจะท้าย6ท้าย4ผมว่าน่าจะแนวนี้น่าจะแนวนี้นะครับ ยังไงก็ชอบมีใจตามมาแล้วกันครับแต่ก่อนจะมีใจตามมาต้องพิจารณาก่อนนะครับ ไม่ใช่แค่หลงรักเฉยๆแล้วตามมาเป็นไปได้ต้องดูด้วยว่าเข้ากันได้หรือเปล่านะครับเกี่ยวกันไหม <laughs> 16 1 16อะไรเงี้ย16ครับ1664ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องรักกันก่อนครับถึงจะดูว่าจะเข้าได้หรือเปล่าใช่ไหมเกี่ยวไหม <laughs> 5604ครับ5604โอเค ชอบอยู่2คู่นี้มากเลย แล้วก็6210ครับ6210 6210ร้อยมัด9ครับร้อยมัด9แล้วก็ ถ้าเลขเหลือ079มา079มามันจะตรงกับพิกัดคือท้าย9ท้าย7ครับผมติด59ไป1หางครับ ติด59ไป1หางซึ่ง59 59มันจะตรงกับ70ครับ ถ้าใครชอบ79ก็ติดไปด้วยก็ได้เนาะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นนิเคอิบ่ายครับทุกอย่างเป็นการคิดการวิเคราะห์จากสถิติครับเสร็จแล้วก็เดาครับแล้วก็มั่วนะครับ <laughs> ก็พูดตรงๆแล้วผมชื่อช่องผมชื่ออาร์ตนิเคอินะครับไม่ใช่แอดครับไม่ใช่อาจารย์นะครับผมเป็นแค่อาร์ตนะครับน้องอาร์ตพี่อาร์ตคุณอาร์ตพอแล้วครับไม่ ต้องอาจารย์ครับไม่ต้องอาจารย์ไม่ต้องแอดนะครับหรือจะที่รักก็ไม่ว่าอะไรนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันในหุ้นต่อไปครับสวัสดีครับเฮงๆทุกท่านครับผม